รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีที่คนโสดคือผู้กุมอำนาจมาร่วมใช้อำนาจแห่งความโสดนี้ไปด้วยกันกับ Take Me Out Thailand ขอเชิญพบกับสองมหาอำนาจแห่งความโสดน้าเน็กเกตเสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และ กาละแมพัชรศรีเบญจมาศ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือ Take Me Out Thailand ถูกชะตาท้าหัวใจ เราเดินทางมาถึงซีซั่นที่ 10 ฮะ พอจะบอกได้ว่าเราเป็นสถาบันละ
ค่ะ
นี่คือสถาบันของคนโสดครับ สถาบันนี้มีแต่ความสนุกสนาน เปิดโอกาสให้คนโสดกับคนโสดมาเจอกัน คุณผู้ชมรอคอยความสนุกสนานจากสถาบันนี้ทุกสัปดาห์ครับ
เป็นคนโสดอย่าเหงา เป็นคนโสดอย่าเศร้าอย่านั่งกอดเข่าเจ้าจุกอยู่บ้าน เปิดตัวเองค่ะ เปิดโลกใหม่ของคุณ ขึ้นมาอยู่บนเวทีแห่งนี้ไม่แน่ คุณอาจจะเจอคนที่ใช่ณที่แห่งนี้ค่ะ
ถ้าไม่เชื่อลองถามพวกเธอดูครับ 30 สาวโสดของเรา
ใช่ อะไรคะ อะไรคะ อะไรคะ
นี่แม่
อะไรพ่อ
ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีสาวโสดแปลกหน้ามาเติมอีกเพียบเลย
เปลี่ยนมาทีเปลี่ยนมา9คน เริ่มจากโพเดียมหน้า นกจิ๊บ น้ำบวย จูน ฝน น้ำ มาถึงโพเดียมหลังกันบ้างขอต้อนรับเรด นิ้วก้อย โบวี่ และฮันนี่
เอาละมาถึงตรงนี้ต้องบอกเลยฮะ30 สาวโสดทั้งหน้าใหม่หน้าเก่านะฮะพวกคุณอาจจะมีสิทธิ์ Exclusive Date กันแบบแหมไม่รู้จะใช้คำพูดไหนเลย
คือเรียกกันว่ารู้จักกันข้ามวันแต่ไปใช้ชีวิตกันข้ามคืน รู้จักกันไม่กี่นาทีนี่แหละแต่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจับคู่กันไปคุณคะต้องไปนอนค้างอ้างแรมกันอย่างนี้ไปเป็นคู่
ฮะ
กลับเป็นเดี่ยว
กลับเป็นเดี่ยวมีบางคนโดนเทมีบางคนมีรักสามเศร้ามีดราม่ามีแบบทุกชนิดที่เราจะจินตนาการมีหมด
เอามีตัวอย่างให้ดูสักหน่อยไหมล่ะ
จัดมาให้ดูเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
เชิญค่ะ
บทสรุปความสัมพันธ์ของพวกเขาจะเป็นอย่างไร จะรักกันดี หรือจะมีใครโดนเท ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพวกเขาในตอนต่อไป
แบบเรากลัวเราแบบโดนเทอะ
คือปล่อยไปตามความรู้สึกบอกไปอย่างนั้น
เขาจะจริงจังกับหนูหรือเปล่าไม่รู้ อย่าเพิ่งเท <laughs> อย่าเพิ่งเทเขาเลย
มุมมองหนึ่งของเขาแล้วก็คิดว่า มันน่าจะมีความหวังอะ
บอกแล้วนะคะ
รักจริงหรือจัดฉากต้องติดตามในแอปพลิเคชัน AIS Play เท่านั้น
แต่ก่อนที่จะมีฉากอะไรแบบนั้นได้มันต้องมีจุดเริ่มต้นก่อนไหม
มันต้องมีผู้ชายเป็นของตัวเองฮะ
ถูกค่ะ
เรียกออกมาสังเวยหนุ่มโสดคนต่อไป
ใช่
Buy me some more, yeah, yeah. Call me your joy, yeah, yeah. Buy me some more, yeah, yeah. Call me some more, yeah, yeah. Buy me some more, yeah, yeah. Call me some more. I do what I do, I do it well. She play with the crew, she must be mad, yeah, or might be sad. No, no, no. Hold it on, yeah. I do what I do, we made me strong. The man I am. At 5 a.m., pull out the first, yeah, yeah. How about the truck? Put it on earth, yeah, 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 on my nerves, yeah. Oh, going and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  going.
Wow. Hey yo, what's up? Hey yo, hey yo,
hey yo. โอ้ตายนี่เวลาจะเดินไปไหนกันทีกว่าจะไปถึงคงอ่ะ เธอเร็วๆจะรีบหิวข้าว
มันมีจังหวะ
ไม่มีจังหวะในตัวเองตลอด
ทำไมเป็นคนขี้อำคนอื่นจังเลยอ่ะ
ก็เห็นเรื่องอ๋อแต่ละกี้เขามีจังหวะวิ่งได้เขายังชั่ว
หนุ่มโสด30 สาวโสดเนี่ยเขารออยู่แล้วมาแนะนำตัวเลย
ครับก็สวัสดีครับผมชื่อวรสร ชาวนัตนศิรินะครับชื่อเล่นชื่อก๊อฟนะครับก็ อย่าเพิ่งตัดสินหน้าตาและท่าทางนะครับถ้ายังไม่เห็นลีลาและท่าไม้ตายนะครับ
อ๋อ ท่านี้ยังไม่ไม้ตาย
ยัง
ยังมีเด็ดกว่านั้น
เด็ดกว่านี้
เอาละสาวๆฮะหนุ่มฮิปฮอปคนนี้โดนใจคุณหรือไม่ผมขอถามถ้าชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ชอบดับไฟ เฮ้ย่อดับไป 13 คนย่อ
ครับผม ครับ
เหลือ 17 คนย่อ
ครับผม
แนทคุณก็ปิดไฟไว้
ใช่ค่ะ คือ
เดี๋ยวนะวันนี้ผมแหมผมชอบชุดคุณเหลือเกินนะโอ้โห
ฮะ ก็แบบ ย่อเบาๆ
เดี๋ยวอีนัท
สวยไหมสวยไหม
วันนี้มึงจะไปเป็นสกอยเหรอฮะ
คะ
ฮะ
ใช่แล้วก็เป็นสไตล์หนูไง
มึงจะไปซ้อนเว้นที่ไหนเนี่ย
ฮะ
ก็เป็นสไตล์หนูเป็นคนสไตล์นี้ค่ะใช่
อ๋อสกอยโอเค
โอ้ยผมว่าคุณไม่ได้ต้องการหนุ่มโสดแล้วคุณต้องการมอเตอร์ไซค์สักคันตอนนี้คุณดับไฟทำไมนะ
เบาๆ เขาเป็นสายแบบฮิปฮอปเฮ้ยโยโยหนูเป็นสายแบบย่อ
สายย่อ
สายย่อสายย่อ
ย่อ เข้าใจปะมันไปหนูไปเที่ยวกันนะคือเขาไม่ได้เต้นฮิปฮอปหนูปะคือมันใช่เหรอน้าเนกใช่เหรอมันก็ไม่ใช่ปะ
เดี๋ยวนะใครว่างรำคาญอีนี่แทนผมหน่อยได้ไหมฮะ
ไม่จริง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 
แต่นางชัดเจนนะชัดเจน
ชัดเจนมันคนละแนวกันมันคนละแนวแต่หนุ่มโสดคุณไม่ต้องกังวลนะฮะ17
ถูก
คนเขายังให้โอกาสครับเขาอยากรู้จักคุณเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มาเลยครับสาวๆทั้ง17 คนที่เหลือเขาเป็นใครมาจากไหนดับไฟได้ทุกเมื่อครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อก๊อฟวรสร ชาวรัตนศิรินะครับปัจจุบันอายุ 26 ปีครับ ก็ปัจจุบันทำอาชีพเป็นดีเจนะครับแล้วก็เป็นช่างตัดผม แล้วก็ทำแบรนด์เสื้อของตัวเองด้วยครับ ก็เปิดได้ทุกแนวครับแต่แนวที่ชอบมากสุดเลยก็คือฮิปฮอปครับชอบถึงขั้นไหนครับเรียกว่ารักได้เลยดีกว่า ชอบมาตั้งแต่ตอนม.3 ได้แล้วฮะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยคือชอบเพลงสไตล์ฮิปฮอปตรงที่ว่ามันไม่เหมือนใครนอกจากเรื่องเพลงแล้วก็มีชอบสไตล์การแต่งตัวของฮิปฮอปอะครับเริ่มแต่งสไตล์ฮิปฮอปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็เริ่มแต่งจริงๆก็ตอนม.4 ม.5 ครับแต่งแบบเสื้อตัวใหญ่มากแล้วก็คือใส่หมวกใส่กางเกงตัวใหญ่อะไรประมาณนี้ครับที่แต่งมาวันนี้เป็นฮิปฮอปสไตล์ไหนส่วนใหญ่ตัวเองจะชอบแนวแบบ streetwear มากกว่าครับเดี๋ยวนี้ใช่ก็คือแบบตัวไม่ใหญ่ไปอะไรประมาณนี้มี accessory เกี่ยวกับฮิปฮอปเยอะไหมก็มีสร้อยมีข้อมือมีแหวนครับผมแล้วก็มีนาฬิกาแล้วก็มีหมวก ฝากถึงสาวๆที่น่ารักทั้งหมด30 คนอย่าเพิ่งปิดไฟให้ผมไลฟ์ดังกับปืนกลถ้าคุณโอเคเดี๋ยวมือวางที่สวิตช์แล้วผมจะพาคุณ take you out ไปพร้อมกับ Morning Kiss
อ้าว ไม่ต้องการ Morning Kiss ว่ะเฮ้ยยังไงอ่ะ
ดับไป24 คนเหลือ6 คน
อุ้ยหวั่นวิตกอ่ะ
ดูซิว่าสาวๆ24 คนเกิดอะไรขึ้นนะฮะอ้าวป้าเฮ้ยโย อ้าว นี่เขาก็สายแดนซ์คุณอาจจะไม่รู้ก๊อฟสายแดนซ์เหมือนกัน
ยังไง
มาโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบก
นางเต้นด้วย
เดี๋ยวป้า ทำไมเปิดไฟแล้วฮะ
สายตาของเขามีผลต่อหัวใจการเต้นของหัวใจค่ะ
สายตาของเขามีผลต่อการเต้นของหัวใจ ป้าความดันต่ำมาฮะ อันนี้ไม่ได้สิเนหานะความดันต่ำอันนี้ ขาดน้ำตาล ใช่เลยคนนี้ใช่เลย
ใช่เลยค่ะ
มา
โอ้ดีดีดี
คุยกับฮิปฮอปหน่อยแล้ว
ก็ดูลุคเขาก็เป็นแนวฮิปฮอปแล้วก็เป็นคนที่ชอบดีเจอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
แล้วก
โอเคดีเจกับเจดีไม่เหมือนกันนะป้า
็ ไม่เหมือนกัน แล้วก็
ไม่ใช่ว่าก่อกองทรายปักธงไม่ใช่นั้นเจดีนะเอาหนุ่มโสดก็ยังต้องลุ้นกันต่อไปนะตอนนี้เหลือ6คนในซีซั่น10เนี่ยเราพยายามจะให้สาวๆเห็นทุกมุมด้านของหนุ่มโสดเรื่องที่คุณต้องรู้เกี่ยวกับผู้ชายคนนี้ในกรณีถ้าเป็นแฟนกันเราต้องพักค้างอ้างแรมหลับนอนกัน
หลับนอน
คุณจะต้องรู้กฎกติกามารยาทในการร่วมเตียงกับผู้ชายคนนี้อย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณครับ
เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าคุณไม่อยากพลาดรายการ Take Me Out สักตอนคุณอย่าลืมนะคะกด Subscribe ไปด้วยค่ะ
และยังมีความสนุกแบบ uncensored อีกมากมายแต่การจะเข้าถึงความฮาเหล่านั้นได้ต้องกด Subscribe ตรงนี้เท่านั้นนะครับ
Subscribe ไม่ใช่ Subscribe